พริกต้นนี้ ใช้น้ำหมัก ผลไม้ รดราด เมื่อสองสามวันก่อน และได้ รดราดมาเป็นประจำ ทั้งจุลินทรีย์ ที่ทำจาก เศษพืชผัก และหน่อกล้วยช่วย เร่งราก เร่ง การเจริญเติบโต ขยาย เซลล์รากพืช ก็จะได้ สังเคราะห์แสงได้ และ ดูด อาหาร ดูดธาตุอาหารขึ้นมาสะสมเพื่อเร่ง เปิดตาดอกด้วยน้ำหมักผลไม้ก็ทำให้พริก ออกผล ออกดอกออกผลดีต้นเล็กนิดเดียว แต่เดี๋ยว จะปล่อยไว้นานไม่ได้ครับเดี๋ยวต้นโทรม แต่เป็นการทดลองใช้น้ำหมัก สังเกตครับต้นไม่ใหญ่ สักคืบ ฝ่าแต่ก็แตกพุ่มดีครับ ใบไม่งามเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เร่งปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว เพราะเดี๋ยวหน้าฝนนี้แมลงชอบ ขี้เกียจ ทำยาไล่แมลงบ่อยๆครับ แต่นานๆก็จะเข้ามาดู ก็นี่ครับผลผลิต พริกยอดสนออกเม็ดออกผลเลื้อยเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเด็ดแล้วครับเพราะว่าเม็ดเขาแก่แล้ว เอาไว้แดงไม่ได้ เอาไว้นานต้นจะโทรม หลังจากเด็ดไปแล้วเราก็จะใช้น้ำหมักขี้วัว เพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจน เพราะว่าธาตุไนโตรเจน จำเป็นต่อการสร้าง ต้นสร้างใบให้พืชผักโตขยายกิ่ง หรือเราจะ ปรุงด้วย ขี้วัวตากแห้ง โรยรอบๆและพรวนดินโคนต้นรอบๆทรงพุ่ม อย่าให้โดนราก ให้ห่างจากลำต้นสักหนึ่งคืบถ้าต้นยังเล็กแบบนี้ ต้นสูงๆก็ห่างตามระยะเวลาสักศอกหนึ่ง ผลจากการใช้น้ำหมักก็ งามทั่วไป นี่ครับปลูกแบบธรรมชาติมีทั้งตำลึง มีทั้งหญ้า รกไปหมด นานๆจะเข้ามาดูแต่ละแปลง สองสามวันหน้าฝนนี้ก็ หญ้ารกขึ้นมาก แต่พริกก็ไม่ยอมครับ เลื้อย ออกดอกออกผลเพราะว่าเราใช้น้ำหมัก รดราดมาก่อนเขาก็เลย งามและออกดอกดี ก็จะเริ่มมีผลแก่ๆบ้างแล้วต้นนี้ อันนี้ก็เป็นพริกอย่างเดียวกัน หญ้ารกครับได้แต่ถอน ปล่อยให้เขา อยู่กันแบบธรรมชาติ ก็รู้สึกว่า งามดีครับ แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนเพราะว่า เราใช้น้ำหมักสาม สามวัน ครั้ง แต่ผมไม่ค่อยได้ลดลาดครับนานๆจะเข้ามา บางที ก็มีเพี้ย มากินแล้วแต่ก็ ไม่เป็นไรก็ทาน ลดลาดแล้วเขาก็หายไปเพียงแต่ ก็จะใช้เวลานานที่จะ ทำต้นให้งดงาม และออกดอกออกผลได้อีก จะช้าถ้าเราดูแลประจำ ลดลาดน้ำหมักไล่แมลงประจำ พริกหรือพืชผัก ก็จะงาม ไม่ชะงัก ทำหลายที่ครับ หลายแปลงแปลงแล้วไม่มาก ก็เลยดูแลไม่ทั่วถึง ก็รกทุกต้นแหละครับต้นนี้ก็ออกดอกออกผล เป็นพริกอย่างเดียวกันเม็ดยาวๆเรียกพริกยอดสน พร้อมกับหญ้าที่รก เหมือนกันหมด หน้าผลยาวไวครับไม่ได้ดูแค่อาทิตย์เดียวก็ ขึ้นมารกมาก หญ้า ต้องถอนกันอยู่ประจำ แต่ก็ยังดีครับกะเพราเขาก็ขึ้นมาเยอะก็ไม่มีเวลาแยก ต้นก็โตไปแล้วครับแทรกพริกเราต้องแยกนะครับถ้าอยู่กะเพราจะเบียด แตกพุ่ม เบียดพริกสังเกตครับข้างต้นพริกก็ขึ้นเพราะว่าเคยโปรยเมล็ดกะเพรา ทิ้งไว้ช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าฝนแต่ฝนไม่ตก แต่พอได้น้ำฝนเขาก็ ขึ้นมาเยอะแยะ ปลูกไม่ทัน ก็ทำไปเรื่อยๆครับ กะเพรามีทุกที่ครับ ขึ้นกันเต็มไปหมดแม้แต่ทางเดิน อันนี้ก็เป็นทางเดิน ก็ได้ ถางหญ้าไว้บ้าง ไม่ให้เกะกะ แต่ก็ยังขึ้นมาลกเป็นบางที่ นี่ครับ ไม่รู้ว่าหญ้าหรือกะเพราอันนี้เป็น เป็นหญ้า กะเพรา ต้อง ต้องแยกครับบางทีหญ้ากับ ต้นพืชที่กินได้คล้ายๆกัน สังเกตครับ อันนี้เป็นกะเพรา อันนี้หญ้า ต้องถอนทิ้ง ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรครับ นกมาขี้ลดไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิป นี้ก็ไม่ยาวมาก เกรงใจผู้ชมจะมาดู สวัสดีครับ